โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้คะเนี่ย ล่าสุดเขามีรายงานว่า YG Entertainment อดีตค่ายเพลงของน้องลิซ่าวสันก็ไม่ถึงกับอดีตหรอกนะ เพราะว่าน้องลิซ่าก็ยังเซ็นสัญญาในฐานะ BLACKPINK ต่ออยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าในสัญญาเดี่ยวนี้น้องลิซ่าออกมาโลดแล่นอิสระ ล่าสุดเขาบอกว่าประกาศผลประกอบการไตรมาสแรกของปีที่ 10 ของ YG พบว่าการไม่มีอยู่ของวงดังนั่นก็คือ BLACKPINK ได้ส่งผลกระทบให้กับค่ายเพลง YG ขาดทุนทันที 7,000 ล้านวอนนะคะแม่ ซึ่งต่างจากปีก่อนช่วงเวลาเดียวกัน บริษัททำกำไรถึง 36,500 ล้านวอน และตั้งแต่หมดสัญญาราคาหุ้นก็ตกลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะในช่วงเวลาแค่ 6 เดือน หุ้นของบริษัทตกลงมาเกือบ 30% เลยค่ะ ซึ่งทางบริษัทเขาก็อ้างว่าการขาดทุนเนี้ยมันมาจากการลงทุนในทรัพย์สินทางปัญญา และก็การปั้นวงใหม่ นั่นก็คือน้องๆเบมอนนั่นเองนะคะ ซึ่งทาง YG ก็ไม่ได้กล่าวถึง BLACKPINK แต่อย่างใดนะ และถึงแม้ทางค่ายจะพยายามต่อสัญญากับน้องลิซ่าของพวกเราด้วยราคาแพงหูฉี่ถึง 2,700 ล้านบาท แต่ว่าลิซ่าก็ปฏิเสธและก็ได้ไปเซ็นสัญญาแบบ partner กับ RCA Record รับเงินค่าสัญญาพร้อมกับความมีอิสรภาพในการทำเพลงรวมถึงได้ครอบครองลิขสิทธิ์ผลงานของตัวเอง ในราคา 6,000 ล้านบาทค่ะแม่ ก็ปังไปเลยสิคะ ตอนนี้ YG ก็กำลังผลักดันน้องๆเบมอนอยู่เดี๋ยวก็ได้ทุนคืนค่ะ BLACKPINK ก็ไม่ได้ออกจาก YG ซะทีเดียวนะแอดว่าเดี๋ยวก็กลับมาทำงานวงอยู่ดี ก็ถือว่ามันทำให้ได้เห็นค่ะว่าน้องลิซ่าของเรามี power ในการตัดสินใจ และก็ในการเลือกข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และก็เป็นคุณค่าที่น้องลิซ่านี่คู่ควรด้วย โดยหลายคนก็มองว่าการที่น้องลิซ่าไปต่อสัญญากับ RCA เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรอกค่ะ แน่นอนว่าผลประโยชน์มันก็ดีกว่าแหละ แต่ว่ามันมาพร้อมกับอิสรภาพในการทำเพลงการทำงานต่างๆ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าหลังๆมาน้องลิซ่าของเราก็จะไปทำงานในหลากหลายแบบไปสนามฟุตบอลไปเอเชียบ้าง แล้วก็ล่าสุดไปงาน F1 ซึ่งพวกเรายังไม่ได้เห็นเคป๊อปคนไหนที่ไปสไตล์นี้เลยเอาดีๆ แถมอีกหนึ่งผลประโยชน์นั่นก็คือการครอบครองลิขสิทธิ์ผลงานของตัวเอง โอ้โห เพื่อนๆคงจะได้เห็นข่าวคราว บางคนนี่โคตรเซ็งเลยนะ ร้องเพลงของตัวเองแต่ว่าต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อที่จะต่อสู้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นก็คือเป็นค่ายของตัวเองนั่นเองค่ะ มันปวดใจจริงๆ ดังนั้นการที่น้องลิซ่าจะได้ครอบครองลิขสิทธิ์ตามที่ RCA เขาประกาศก่อนหน้านี้หลังจากเปิดตัวเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ซึ่งอยู่กับ YG ตอนที่ทำงานอาจจะไม่ได้รับการปฏิบัติที่เหมาะสมนะสัญญาก็ไม่ค่อยมีอิสระ แถมช่วงนั้นก็มีข่าวลือว่าน้องลิซ่ารายได้น้อยกว่าสมาชิกในวงอีก แต่เหนือสิ่งอื่นใดได้เลยค่ะน้องลิซ่าคงอยากจะมีอิสระในการทำงานมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะไม่กดวงอื่นเนาะแต่ว่าก็ขอให้น้องๆเบมอนไปได้สวยค่ะยังไงก็มีคนไทยตั้ง2คนก็มาเป็นกำลังใจให้กันเพราะว่าอย่างไร YG ก็ถือว่าเป็นคนปลูกปั้นสาวๆ BLACKPINK มานะคะ แม้ว่า จะขาดทุนขาดกำไร แต่ว่าก็คาดว่าในอนาคตก็คงจะได้คืนมาแหละ BLACKPINK ก็ยังเป็นศิลปินในฐานะวงอยู่ก็น่าจะกลับมามีคอนเทนต์เร็วๆนี้อ้าวอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเองก็มองว่าน้องลิซ่าก็เลือกถูกแล้วล่ะ มันคือที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ การทำงานที่มีความอิสระของเราและก็แถมเรายังได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย ข้อเสนอก็ปังกว่าเห็นเห็นแบบนี้ก็สมแล้วแหละค่ะที่น้องลิซ่าเลือกไปเซ็นกับ RCA เพราะว่าก่อนหน้านี้นอกจาก YG จะเสนอ 2,700 ล้านบาทแล้วก็ยังมีฝั่งจีนนะคะ ที่เคยเสนอให้น้องลิซ่า 2,600 ล้าน แต่ว่าแอดก็คาดว่าน่าจะมีหลายค่ายกว่านี้แหละ แต่ว่าข่าวไม่ได้ออก แต่น้องลิซ่าก็ไปเซ็นสัญญากับ RCA ซึ่งก็จะทำให้น้องโกอินเตอร์มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่ฝั่งอเมริกา ก็คงเป็นความอิสระในการทำงานนั่นเองค่ะเพื่อนๆทำให้น้องลิซ่าตัดสินใจ ในการหุ้นร่วงหุ้นตกครั้งนี้นะคะ YG ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ก็ขอให้กอบกู้กลับมาได้ในเร็ววันแล้วกัน
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just.